สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ ทำอุปกรณ์สำหรับยืดเส้นขา โดยใช้ไม้พาเลทนะครับ เดี๋ยวเราไป เริ่มทำกันเลยครับ
ตะปูเวลาเรางัดออกมาแล้วนะมันก็ไม้มันก็จะเป็นรูแล้วก็เราก็หาวัสดุมาอุดเอานะครับอุดแล้วก็ขัดมันก็สวยงามนะครับ อ่าพองัดเสร็จแล้วเราก็เอาหมอนไม้มาวัดขนาดนะครับ วัดจาก ด้านบนลงมาห้าเซนติเมตรนะครับ ห้าเซนติเมตรแล้วก็ขีดนะครับ ที่ขนาดห้าเซนนี้ก็เราก็คือคำนวณแล้วว่าเป็นขนาดที่เหมาะสมนะครับ ถ้าสี่เซนปุ๊บมันก็จะความชันมันก็จะน้อย อ่าเราก็เอาห้าเซนนะครับ แล้วก็ขีดทะแยง มาตรงเส้นห้าเซนนะครับ สอง สองชิ้นนะครับ วัดเท่ากันแล้วเราก็มาตัด ตามแนวทะแยง ใครมีเลื่อยมือใช้เลื่อยมือตัดก็ได้นะครับ อันนี้เรามี จิ๊กซอว์เราก็เลยเอาจิ๊กซอว์ตัด แต่ว่าใบมันสั้นเราก็ต้องตัดสองครั้ง บนกับล่างนะครับ มันก็จะขาด ตัดเสร็จแล้วมันก็จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ สองชิ้นตัดเหมือนกันเลยนะครับ เราก็ได้มาแล้วสองชิ้น อันนี้ทำเป็นฐานนะครับ แล้วก็เอาไม้แผ่นใหญ่นะครับ วัดขนาดความยาว สามสิบเอ็ด เซนติเมตรนะก็เป็นขนาดที่เรา คำนวณมาแล้วว่ากำลังพอดีนะครับ แล้วก็ตัด ก็ใช้สองแผ่นนะครับ สองแผ่นนี้เราก็เราก็จะมาวางคู่กันนะครับ อ่าเราวางคู่กันลักษณะลักษณะแบบนี้ เราก็เอาไม้แผ่นเล็กนะครับ เอามาตัด ความยาวก็เท่ากับสองแผ่นคู่กันนั่นแหละครับ แล้วเราก็ผ่ากลาง เพื่อเป็นไม้สำหรับดาม ไอ้ไม้แผ่นใหญ่สองแผ่นนะให้ติดกันนะครับแล้วก็ เอาไว้ดามไอ้หมอนไม้นั่นด้วย เราก็เอาหมอนไม้มานะครับแล้วก็เอาไม้ ดามสองส่วนให้ติดกัน ก็ ว่าดูให้ได้ระนาบนะครับอย่าให้มันเอียงอะไร แล้วก็ยึดให้แน่นใครจะใช้ตะปูก็ได้นะครับ ของเราใช้เป็นสกรูนะครับมันมีเกลียว มันก็จะทำให้ ยึดกันแน่นมากขึ้นนะครับ ก็เอาไม้สองแผ่นนะครับ ยึดเป็นแผ่นเดียวกันก่อนนะครับแล้วก็มาวาง ตามแนวเอียงนะครับแล้วก็ขันตะปูลงไปเลยหรือว่าตอกตะปูก็ได้นะครับ ด้านล่างเราก็ยึด อีกทีหนึ่งเพื่อความแข็งแรงนะครับ ให้ไม้สองแผ่นมันติดกัน แล้วเราก็เอาไม้มาอีกแผ่นหนึ่งนะครับ วัดขนาดหกเซนติเมตรนะครับ แล้วก็ตัด ตัดขนาดหกเซนติเมตรนะครับ ตัดเสร็จแล้วก็มาขัด ให้มันเรียบเนียนทั้งหน่อยนะพวก เสี้ยนไม้โคนไม้อะไรเงี้ยตัดให้เนียนขัดให้เรียบร้อย แล้วเราก็เอาไม้ที่ตัด ความกว้างหกเซนนะครับมาวางลักษณะแบบนี้ นะ ยึดติดด้านท้าย แต่เวลายึดเราจะยึดด้านล่างนะครับ แล้วก็ใช้สว่านเจาะนำเพราะว่าตรงนี้เราจะตอกตะปูนะครับ ตะปูก็ให้ตัวยาวๆสักหน่อยเพื่อความแข็งแรงนะครับ ตอกตะปู สองนิ้วหรือสองนิ้วครึ่งก็ได้นะครับดูขนาด ให้เหมาะสมแต่อย่าให้สั้นเกินไป สว่านเจาะนำไปก่อน เจาะมันจะได้ลึกลงไป แล้วตะปูตอกตอนนี้ก็จะตอกง่ายนะครับ ไม้ก็ไม่แตกด้วย เพียงแค่นี้นะฮะ เสร็จแล้วครับ อันนี้เราก็เอาไป ขัดเพิ่มเติมหรือว่าจะไปทาน้ำมันทา น้ำยารักษาน้ำไม้ ลงยูริเทนอะไรเพื่อความคงทนสวยงามก็ตามสะดวกนะครับ การใช้งานนะครับนี่เราก็เอาไปวางไว้ หาที่จับสักหน่อยนะครับ แล้วก็ยืนเลย ถ้าใครไม่เคยยืนเอียงๆนี่ก็จะปวดน่องนะครับต้องค่อยๆนะครับ เราปวดน่องเราก็จะยืนยืนบ่อยๆอยู่บ้านเราก็ยืน ยืดยืดเส้นขามันก็จะยืดนะครับ อืมก็เป็น ผลดีต่อสุขภาพเท้าเราด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับลองเอาไปทำใช้กันดูนะครับ อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ